ค่ะ หลังจากเดินทางออกมาจากวัดภูจำปาสักแวะเที่ยวตามทางแวะตามทางนะคะ ของเมืองปากเซ เดี๋ยวรอข้ามสะพานนะคะ
รอข้ามสะพาน สะพานเป็นสะพานไม้นะคะ เขากำลังซ่อมแซมต่อเติมเอ่อเพิ่มเติมอยู่ รถใหญ่วิ่งผ่าน รถเยอะ
สะพานไม้ตรงนี้เขากำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ ให้มันแข็งแรงขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นไม้นะ กว่ารถจะวิ่งผ่านได้แต่ละคันนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่ เราต้องรอให้เขาไปก่อนเราถึงจะข้ามไปได้ค่ะ สะพานเป็นสะพานไม้ที่มันจะแคบนะคะ เราต้องให้เขาข้ามไปก่อน เพราะว่ามันสวนทางกันไม่ได้ค่ะ
สะพานเป็นสะพานไม้
เสียงสะพานดังตุลุตุลุตุลุตลอดเลยนะคะ ว่ารถมันหนักค่ะ เพราะว่ามันเป็นสะพานไม้มันไม่เหมือนสะพานปูนนะคะ ขับรถเขาก็ต้องระวังค่ะ ไปหมดแล้วค่ะ ข้ามสะพานกันค่ะ เขาก็กำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ ระหว่างทางกลับไม่รู้ตรงนี้เป็นวัดอะไรนะคะ แวะกราบไหว้ขอพรก่อนนะคะ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ วัดแห่งนี้เดี๋ยวไปถามเขานะคะว่าวัดชื่ออะไรค่ะ เขาบอกว่าวัดแห่งนี้ชื่อวัดศรีสุมังจำปาสักค่ะ อยู่ติดริมแม่น้ำโขงเมืองจำปาสักนะคะ วัดแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นวัดเก่า เป็นวัดร้าง ชื่อวัดศรีสุมัง แต่ยังไม่มีปรากฏใน Google Map นะคะ พยายามค้นหาแล้วแต่ก็ไม่เจอค่ะ บอกว่าดูในภาพถ่ายดาวเทียมจะไม่เห็นอะไรเลย นอกจากต้นไม้ใหญ่สองสามต้นค่ะ จริงๆแล้วต้นไม้สองสามต้นตรงนี้จะเป็นต้นโพนะคะ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่องค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่ตรงต้นโพพระพุทธรูปใหญ่ก็จะมีแผ่นป้ายสองภาษาให้อ่านนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาทางเมืองจำปาสักแวะมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองแห่งเมืองจำปาสักแห่งนี้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ พระพุทธรูปจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองต้นของต้นโพนะคะ ต้นโพอยู่ตรงด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางค่ะ วัดแห่งนี้จะอยู่ติดกับถนนที่ผ่านไปผ่านมาทางไปวัดภูนะคะ พระพุทธรูปอยู่ตรงกลางระหว่างต้นโพจะเอนไปด้านหลังนะคะ วัดศรีสุมังจำปาสักแห่งนี้จะอยู่ริมฝั่งโขงของเมืองจำปาสักนะคะ ริมฝั่งโขงก็จะมีน้ำเซาะเข้ามานะคะ เขาบอกว่าจะมีการจัดงานที่วัดแห่งนี้ เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ เขาบอกว่าข้างหน้านี้จะมีตลาดนะคะ ตลาด ขับมาเรื่อยๆ มาเจอตลาดแล้วนะคะ ตลาดแห่งนี้ไม่ใหญ่นะคะ เป็นตลาดเล็กๆค่ะ เป็นตลาดชุมชนค่ะ แวะดูกันค่ะว่าข้างในเขาขายอะไรกันนะคะ ไปกันค่ะ
กับละสิบกับสิบพันเฮ็ดใส่เตยหอมใส่มะกะโพด
อันนี้เลย
โพดไทยหาพรซีบตัวนะขนมแหนบแกงข้าวกีซ่า
เอานี่
เอาอัน
เอากับหนึ่งบ่
แม่นมันเป็นอิหยังก่อนเนี่ย
ก่อนสองพันก่อนสองพันกินข้าวตะเกียดใจมะพร้าวกีซ่า
อิหยังเนี่ย
มันเป็น
แซ่บที่มึงตี
เอาที่ละ
เป็นข้าวสังโคขาวอันดีสังโคขาวไปนะ
ก็ตาย
อาชีพพันเนาะ
จ้ะถุงมันขาดแล้วนะ
แปดสิบ
ปลาอีหยังจ้ะนี่
ข้างหน้าก็ลงไปซิคือกันเนาะ
ปลาอิหยังปลาอิหยัง
ปลาเพีย
เอาไปจังได๋กิน
ก้อย
วะ
อืมแต่ว่าเฮาก็ใส่มะนาวก็ได้ใส่มะกอกก็ได้หมูแดงก็แซ่บ
บางคนเขาเอิ้นปลาอีก่ำ
อืมบ้านเฮาบ่มีบ่
ฮะ
อันนี้จักบาท
อันนี้บ่แสนจักจักบาทแสน
แสนหนึ่งเท่าไหร่
แสนเศร้า
แสนเศร้าพันแสนเศร้าเงินกีบแต่ว่าเงินบาทที่ทั้ง
แสนมันเท่าไหร่ <laughs> โอ้นั่นผักชีบ้านเฮา
เออ
โอ้แพงส่วน
ร้อยกว่าบาท
เออ
สองร้อยเออร้อยกว่าบาท
อ๋ออยู่สิได้มาจากไหนมาจากไหน
เอาสิ
ตกใจครับ ตกใจเบิด
นี่เขาเรียกว่ามันสด
สดเลย
ครับ
จากตรงนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของ
เฮียน้อยเฮียน้อย
เมืองจำปาสักหรือสปป.ลาวนะคะมีทุกอย่าง
เขียดน้อยก็น้อยอีหลี
เป็นตลาดชุมชนเล็กๆนะคะ
หอย
เฮ็ดจังได๋กิน
เอาแม่มกกิน
อ๋อซอยที่ลูก
อืม คนน่ะพูดชื่อ
เกลือจะเก็บกาถึงโคตร
ข้าวโพด
อันละสิ
นี่
แม่สองอันเท่าไหร่
อั
นเดียวโอเป็นยัง
เอาอันเดียว
ที่ผัดอะไร ที่ผัดกัน
ปลาปลาทะลุถุงวะ ปลาตัว
แนวผัดนี่นี่ วันอมสุขุมนี่ ฝันของซ้อนแดง แม่
มะเขือสมเฮ้ยมะเขือสม
เดี๋ยวไปใส่อีสังละแม่บ่มีหม้องเฮ็ดกินจ้า ร้านชุมชนแห่งนี้ที่อยู่ข้างทางไป วัดภูนะคะ มันจะเป็นตลาดเล็กๆของก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เป็นตลาดชุมชนค่ะมีของแบบบ้านๆมาขายนะคะ ของไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าร้านค้าก็หยุดเยอะค่ะ เพราะว่า หรือว่าเขาขายหมดก็ไม่รู้นะคะ แต่ของมีเป็นบางร้านนะคะ บางร้านก็ขายบางร้านก็ไม่ขาย ตลาดชุมชนแห่งนี้ส่วนมากก็จะเป็นปลานะคะ ปลาที่เขาจับได้จากแม่น้ำโขงเขาเอามาขายต่อที่ตลาดนัด หรือจะเป็นตลาดชุมชนแห่งนี้ค่ะเขาเอามาขาย คนผ่านไปผ่านมาส่วนมากเขาก็จะแวะมาซื้อปลาที่แห่งนี้ กิโลละประมาณแสนกว่าบาทนี่แหละค่ะ ส่วนมากเขาจะซื้อปลาไปก้อยนะคะคนแถวนี้เขาชอบกินก้อยปลาค่ะ กิโลละ แปดสิบพัน เก้าสิบพัน หรือแสนกว่ากีบนี่แหละค่ะ ไปต่อค่ะ เดินทางกลับที่พักกันค่ะ พรุ่งนี้จะไปที่ไหนนั้นรอติดตามตอนต่อไปนะคะ จะได้ กลับที่พักแล้วค่ะ พรุ่งนี้ลุยต่อค่ะ ที่พักจากตรงนี้ก็ไกลอยู่นะคะ เดินทางกันต่อค่ะ ไม่รู้พรุ่งนี้จะไปที่ไหนอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ